ให้จับไหมล่ะแหมมาแหย่เขานะ
ก็
มาแหย่นะมาแหย่ขอจับหน่อยก็ไม่ให้จับมาแหย่ลูกไปเป็นดาราเหรอจ๊ะ
ไปไหน
ดูสิ แม่บุ้งตัวนี้ไปเป็นดาราแล้วไปอยู่ลานแสดง เหรอ อัจจุอัจจุอัจจิ ให้จับปะ
ว่าไงลูกเนี่ยฮะ
ชื่ออะไรนะ
วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมปางช้างนะครับปางช้างที่จังหวัดลำปางนะครับจังหวัดลำปาง
ปลากันเหมือนเขาจับ แหย่แหย่
มาแล้วอิ๋วมา อาหารมาแล้วครับ
เอามาอีกแล้ว
รับเพิ่มอีกหนึ่งกระเช้าอ่ะลูก
น่า
เอาเลยเอาเลยเอาหยิบไปเลยกระเช้าคุณแดง
ไปให้ตัว
ปล่อยนะปล่อยนะเดี๋ยวตก
ให้จับปะล่ะ
นะ
ให้จับปะ ให้จับแล้วถึงจะได้กินนะขอจับนะ
พ่อให้
ขอจับนะ
โอ้ยน้องอยากกินแล้วพ่ออย่าไปยืนไกลมากสิ
ให้จับไม่ให้กิน
นะ
นะขอจับก่อนขอจับก่อน
น้องอยากกิน
ทางนี้ยังไม่ได้กินเลย
โอ้
ทางนี้ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
เดี๋ยวครับทีละตัวทีละตัวลูก
เอาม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 า
ให้วันดีสิให้วันดีบ้าง
ค่อยมา
เอออ๋อเขาจะ
ไม่ได้ต้องจับกันก่อนจับก่อนจับก่อนโอเค
หมูเอา
เอาอันไหนเอากล้วยหรือเอา
43 ปีเนาะ
กลัวทำไมคะ
ตัวน้อย
ชื่ออะไรนะ
ลาวันครับ
น้องลาวันอายุจะเท่าฉันแหละ
ใจเย็นๆไม่ให้เราจับไม่ให้เราจับเราก็ไม่ให้กินเราต้องจับก่อนเอา
อืม
โกรธนะงอนมีงอนด้วยนะแดงมีงอนนะน่ะ
โอเค อย่างนั้นนะ
อย่าเพิ่งงอนลูก
ตัวนี้หน่อยดิเอาไปให้หน่อย
ตัวที่มีงวงแล้วตัวไหนไม่มีงวงจ๊ะ
กินเหมือนเทลงเหว
อ่ะพ่อ
ตัวนี้ตัวนี้หน่อยตัวนี้ให้กินตัวนี้หน่อย
เดี๋ยวงอนเดี๋ยวงอนแบ่งกันให้ทั่วถึง
พอแล้วหมดแล้วอันนี้มา
เดี๋ยวมีงอนด้วยนะ
มานั่งไทยตัวนี้ก็ได้นะครับ
ลาวันลาวัน
เอาป่ะ
น้องลาวัน
อ่ะแดง
อืม
มีอ้อยน้องคนไหนจะกินอ้อยเนี่ย
เอาใครเอาใครเอาใครให้จับได้กินอ้อย
เดี๋ยวกินกันนะตัวเอง
ใครให้จับได้กินอ้อย ใครให้จับเอาคนละตัว
เขาชอบอะไรมาก
เอาแปะโป๊ะกันแปะโป๊ะกันก่อน
เป็นผลไม้เป็นกล้วยเป็นอ้อย
อ๋อโอ้โหกับ
แต่อาหารหลักจริงๆก็เป็นหญ้าครับ
ลมกันแรง นะ
อาหารหลักจริงๆก็เป็นหญ้า
อ๋อเป็นหญ้า
แต่กล้วยอ้อยอะไรเขามันเป็นอาหารเสริม
อ๋อ อ้อยเป็นอาหารเสริมเนาะ
ครับ
ไอ้หญ้าพวกนี้เหรอ
ครับ
ไม่ใช่หญ้าเนเปียนี่
เนี่ยมันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ครับนี่เป็น หญ้า
หญ้าหอหญ้าอะไร
มันเป็น บาน่าก็มีครับ
อ๋อเหรอ
แต่ที่เป็นดอกเป็นดอกออกนะมันเป็นหญ้าแขมหญ้าอะไร
ต้นอ้อ
ต้นอ้อต้นแขม
ต้นอ้อต้นแขมเนาะ
ครับ
อ่า
ไปจับไปอ่ะ ดึง มันดึงแขนผมจะไปเอาหญ้า
<laughs> แล้วหญ้าในเปียปลูกกันบ้างไหมหรือไม่ปลูก
อ๋อก็มีแปลงปลูกอยู่ครับแปลงสาธิต
อ๋อ
ห่างจากนี้ไป4-5 โล
อ๋อเห็นมีที่เขายังมาตัดนี่เขามี หญ้าในเปียซึ่งตัดใช่ไหม
เนเปียครับ
อ่า
ไปพ่อ
เนเปีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอารถขึ้นทางโน้น
เดี๋ยวไปแล้วเขาไปกันแล้วเหรอ
ลงยัง
อ่า
มีคนอยาก
อ่าเอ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 า
มีคนอยากถ่าย
เอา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  เดี๋ยวไปก่อนเนาะ
ครับผม
เดินอยู่ในปางช้างนะตอนนี้เดินอยู่ในปางช้าง ปางช้างปางอยู่ช้างที่ลำปางนะครับ มาเยี่ยม ท่านทูตแต่บังเอิญท่านทูตท่าน เป็น ตกมันซะก่อน เขาก็ไม่ให้เยี่ยม นี่เด็กน้อยตัวนี้อายุเท่าไหร่15 ปีเหรออ๋อ ตัวนี้5 ปีนะครับ ตัวพ่อนั่นตัวแม่นั่น